บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัมมาบะอ์ด อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในนะศีฮะฮ์ยามเช้านะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้นะครับก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ มาพูดคุยกับพี่น้องเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวที่คิดว่า น่าจะเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจกับพวกเรานะครับ ในการให้เรานั้นมุ่งมั่นในการทำอิบาดะห์มากขึ้นนะครับ พี่น้องครับถ้าเกิดว่าเราจะถามว่า ใครที่ เวลาที่เราทำดีกับเขาแล้วเนี่ยเขาจะ ทำดีกับเรามากกว่าที่เราทำกับเขาเนี่ย ก็ไม่มีใครที่จะ ให้ความสำคัญกับเรานะครับทำดีกับเรามากไปกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางครั้งที่เราทำดีกับคนอื่นเนี่ยบางทีเราไม่ได้รับการตอบรับอะไรเลยนะครับ บางครั้งที่เราทำเนี่ยอาจจะได้รับการตอบรับนิดหน่อยทั้งๆที่เราทุ่มเทไปอย่างมากมาย บางคนก็รู้สึกน้อยใจเสียใจกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่ผมอยากจะให้พี่น้องเนี่ยเวลาที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไปหวังเอาจากมัคลูกหรือว่าเอาไปหวังจากมนุษย์เนี่ย ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะผิดหวัง เรามักจะไม่สมหวังนะครับ อยากจะให้พี่น้องทุ่มเททำเพื่ออัลลอฮ์มากกว่าเพราะอัลลอฮ์เห็นเพราะอัลลอฮ์ได้ยินพระองค์ทรงรู้สิ่งที่เราทำเสมอ ถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามและพระองค์ก็ให้ความสำคัญแก่เรา เราทุ่มเทไปเท่าไหร่อัลลอฮ์ตะอาลา จะ ทำดีกับเรามากกว่า ที่เราทำเสมอ ไม่มีคำว่าสูญเปล่าเวลาที่ทุกสิ่ง อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีคำว่าสูญเปล่าแน่นอนไม่มีคำว่าเราจะต้องมานั่งน้อยใจมานั่งรู้สึกผิดหวังเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ มันมีหะดีษกุดซีอยู่บทหนึ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าหะดีษกุดซีคืออะไรนะครับหะดีษกุดซีเนี่ย มันคือการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเอาคำพูดของอัลลอฮ์ มาถ่ายทอดให้เราฟังที่ไม่ใช่อัลกุรอานครับ หะดีษกุดซีนะครับถ้าเกิดว่าเราดูความหมายนะครับว่ากุดซีแปลว่าบริสะอาดบริสุทธิ์ครับก็คือหะดีษเป็นถ้อยคำอันสะอาดอันบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ แต่ว่าถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยหะดีษกุดซีนะครับก็เหมือนกับหะดีษทั่วๆไปที่เราเองก็ต้องมีการตรวจสอบที่ไปที่มานะว่า มันมี ระดับหะดีษเป็นยังไงความน่าเชื่อถือเป็นอย่างไรนะครับก็คือฮุกกลมก็เหมือนกับหะดีษทั่วๆไปเพียงแต่ว่าเราเรียกว่าเป็นหะดีษอันบริสุทธิ์หะดีษที่สะอาดเนื่องจากว่ามันเป็นคำพูดที่ท่านนบีเนี่ยได้นำเอาคำพูดของอัลลอฮฺตะอาลามาสอนให้เราโดยการที่ท่านนบีอาจจะกล่าวว่าอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีหะดีษกุดซีอยู่บทหนึ่งซึ่งน่าน่าสนใจในวันนี้ที่อยากจะมาพูดคุยกับพี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับ ซึ่ง อัลลอฮฺตะอาลานะครับได้ตรัสเอาไว้ว่าอิซาตะกรบัลอับดุอิลัยยะชิบรัน เมื่อบ่าวเข้าใกล้ฉันหนึ่งคืบ ตะกรบตุมินฮุซิรออันฉันจะเข้าใกล้เขาหนึ่งศอก วะอิซาตะกรบอิลัยยะซิรออันตะกรบตุมินฮุบาอัน แต่ถ้าหากว่าเข้าใกล้ฉันหนึ่งหนึ่งศอกฉันจะเข้าใกล้เขา กลางช่วงช่วงแขนนะครับ วะอิซาอาตานียัมชีอาตัยตุฮูฮารวะละถ้าหากว่าเขาเดินมาหาฉัน ฉันก็จะเร่ง เดินเร็วๆไปหาเขา หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีนะครับหะดีษมีความหมายมากเลยนะครับหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเมื่อบ่าวเข้าใกล้ฉันหนึ่งคืบฉันเข้าใกล้เขาหนึ่งศอกความหมายก็คือว่า เมื่อเราทำสิ่งใดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำเนี่ยอัลลอฮ์จะทรงตอบแทนมากกว่าที่เราทำอย่างแน่นอน อัลลอฮ์จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราทำถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยนะครับและอัลลอฮ์ก็จะทำในสิ่งที่ มากกว่าให้เราเสมอเลยนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงตอบแทนให้เรามากกว่าเสมอ แล้วถ้าหากว่าเราทำเพิ่มขึ้นมาอีกล่ะนะครับยิ่งมากขึ้นและเมื่อบ่าวคนหนึ่งเข้าใกล้อัลลอฮ์ตะอาลาหนึ่งศอกพระองค์จะทรงเข้าใกล้เขาหนึ่งหนึ่ง ช่วงกลางแขนนะครับ ยิ่งเราทำมากเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้มากกว่าที่เราทำอยู่เสมออีกหลายๆเท่านะครับ ดังที่เราก็ได้เรียนรู้นะครับว่าใครก็ตามที่ทำหนึ่งความดีอัลลอฮ์ตอบตอบแทนอย่างน้อยที่สุดคือสิบเท่า และถ้าหากว่าเราทำด้วยกับมีความบริสุทธิ์ใจ มากๆนะครับตั้งอกตั้งใจทำเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาและก็ถูกต้องตามบัญญัติศาสนาเนี่ยนะครับ การความตั้งใจของเราเนี่ยอาจจะทำให้ความดีที่เราทำ แทนที่เราจะได้สิบเราอาจจะได้เป็นร้อยเท่าก็ได้ เราอาจจะได้เป็นห้าร้อยเท่าอาจจะได้เป็นพันเท่าอาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้ เหมือนกับที่ ในอัลกุรอานนะครับได้กล่าวไว้ว่ามันจาอาบิลฮะซะนะตีใครก็ตามที่นำมาซึ่งหนึ่งความดีนั้น อัลลอฮ์ก็จะทรง ให้เขาอัชรุอัมซาลิฮานะครับจะให้เขาเนี่ยถึงสิบเท่าของมัน นี่ก็คือเบสิกขั้นต่ำที่อัลลอฮฺจะตาลาจะให้เราแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความมุ่งมั่นทุ่มเทพิถีพิถันมีความคุชัวมีความตะวาดุมากกว่านั้นน่ะ อัลลอฮ์ก็จะให้มากกว่านั้นเหมือนกับที่อัลลอฮ์ได้ตรัสว่ามัซุลลซีนยุนฟิกูนะอัมวาละฮุมฟีซะบีลิลลาห์อุปมาของผู้ที่บริจาค ทรัพย์สินของเขาในหนทางของอัลลอฮ์กะมัซลิฮับบะห์เหมือนกับข้าวเมล็ดเดียว อัมบะตัตซะบะสนาบินซึ่งข้าวเม็ดเดียวถ้าเอาไปปลูกมันในขึ้นมาเจ็ดรวงด้วยกัน วะฟีกุลิเอ่อฟีกุลิซุมบุลติเมียตุฮับบะในแต่ละรวงเนี่ยมีข้าวอีกหนึ่งร้อยเมล็ด รวงหนึ่งเจ็ดร้อยเมล็ดทั้งหมดเจ็ดรวงนะครับก็ทั้งหมดเจ็ดร้อยเมล็ดแสดงว่าหนึ่งเมล็ดกลายเป็นเจ็ดร้อยเมล็ด แสดงว่าหนึ่งความดีที่เราทำทวีคูณไปถึงเจ็ดร้อยเท่านะครับ วัลลอฮุยุฎออิฟุลิมันยะชาอัลลอฮ์ยังจะเพิ่มให้อีกนะครับแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ อาจจะมากกว่าเจ็ดร้อยเป็นหลายๆเท่าทวีคูณ ในบางหะดีษอัลลอฮ์ตะอาลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่าคนที่บริจาคนะฮะ ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทรงให้จะฟูมฟักความดีที่เราทำเหมือนกับ ม้าตัวเล็กๆเนี่ยลูกม้าตัวเล็กๆจนกระทั่งกลายเป็นเท่าภูเขาเลยเนี่ยมันคือทวีคูณขึ้นไปอีกมากมาย มันอยู่ที่ไหนแล้วมันคืออยู่ที่ความตั้งอกตั้งใจของเรานะครับแต่ประเด็นที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องก็คือความพยายามทุกอย่างที่พี่น้องทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงเห็นความสำคัญของมันและก็ตอบแทนมันอย่างมากกว่าที่พี่น้องทำพี่น้องทุ่มเทพี่น้องเหนื่อยใช่ไหมอัลลอฮ์ทำมากกว่าที่พี่น้องทำอย่างแน่นอน เพื่อที่มันก็จะได้เป็นกำลังใจแก่เรานะครับเวลาที่เราทำความดีเล็กๆน้อยๆ อัลลอฮ์ตะอาลาเห็นและอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทรงตอบแทน และถ้าเราทำความดีเยอะๆอัลลอฮ์ตะอาลายิ่งตอบแทนให้มากขึ้นไปอีกมากมายหลายๆเท่าด้วยกัน และถ้าหากว่าพี่น้องเดินไปหาอัลลอฮ์ก็คือพี่น้องทำความดีอย่างสม่ำเสมอ อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทรงให้พี่น้องอย่างสม่ำเสมอและอย่างมากมายเป็นทวีคูณอีกหลายๆเท่า พี่น้องเห็นไหมเวลาคนที่ เขาทำผิดเนี่ยมันเหมือนว่าเขากำลังหันหลัง จากอัลลอฮ์ไปนะครับ แต่ทันทีที่เขาหันหลังกลับมาเตาบัตกลับตัวกลับใจ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์พร้อมที่จะต้อนรับเขาโอบอุ้มเขา พร้อมที่จะประคองเขา แล้วก็พร้อมที่จะนำทางเขากลับมา แล้วเรายิ่งเข้าใกล้อัลลอฮ์ตะอาลายิ่งมากเท่าไหร่อัลลอฮ์ก็จะยิ่งเข้าใกล้เรามากมากมากกว่าที่เราทำเสมอ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะให้พี่น้องเวลาที่ พี่น้องรู้สึกมีความยากลำบากในการทำอิบาอิบาดะห์เนี่ยอย่างเช่นเวลาที่ตอนซุโบฮ์เนี่ยรู้สึกว่าเราจะละหมาดซุนนะห์ก่อนละหมาดฟัรดูเนี่ยรู้สึกว่ามันมันง่วงนอนนะครับหรือตอนกลางคืนเนี่ยเราจะตื่นขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวเนี่ยให้เราคิดว่าถ้าเราทำนะอัลลอฮ์จะทำมากกว่าที่เราทำอย่างแน่นอนครับอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้กว่ามากกว่าที่เราให้อย่างแน่นอนมันก็จะเป็นกำลังใจนะโอ้อัลลอฮ์จะทำมากกว่าที่ฉันทำฉันง่วงนะฉันฉันยังแย่ขนาดนี้นะฉันพยายามทำเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาเห็นอย่างแน่นอนและอัลลอฮ์ตะอาลาจะทำให้แก่เรามากกว่าที่เราทำและในวันกิยามะห์เนี่ยเราจะต้องเวลาที่เราเห็นสิ่งดีงามที่อัลลอฮ์ตะอาลาเตรียมให้แก่เราเราจะต้องดีใจอย่างมากมายแน่นอนและเราก็จะหายเหนื่อยอย่างแน่นอนและไม่มีสิ่งใดที่เราทำไปแล้วสูญหายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องการเราทุกคนต้องการการความเอาใจใส่จากผู้อื่นเราไปหวังจากอัลลอฮฺตะอาลาคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ปลอบประโลมให้แก่เราแล้วก็ให้กำลังใจแก่เรานั่นเองนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านะศีฮะฮ์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจพี่น้องนะครับที่อ่อนแอยังทำอิบาดะห์เยอะๆไม่ได้เนี่ยพี่น้องค่อยๆทำไปแล้วก็เข้าใจเสมอตระหนักเสมอว่าอัลลอฮ์ทำมากกว่าเราเสมอแล้วคนที่ทำน้อยๆได้แล้วเราก็พยายามทำให้มากขึ้นมากขึ้นยิ่งเราทุ่มเท่าไหร่อัลลอฮ์ก็จะทุ่มให้เรามากกว่าที่เราทุ่มเสมอนะครับมันก็จะเป็นกำลังใจเพราะว่ามันไม่มีอะไรสูญเปล่าอย่างแน่นอนมันไม่มีอะไรที่มันเสียฟรีอย่างแน่นอนมันจะได้แล้วก็ได้อย่างคุ้มค่าไม่มีใครที่จะมีเกียรติเอื้อเฟื้อมากไปกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ไม่ยอมที่จะให้ใครเอื้อเฟื้อกว่าพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเราทำมากเท่าไหร่อย่างเช่นเราบริจาคไปยิ่งเราบริจาคเยอะอัลลอฮ์ก็จะยิ่งให้กลับมาเยอะมากกว่านั้นอีกหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่น้องมีกำลังใจในการทำความดีแล้วก็แสวงหาการให้ความสำคัญแสวงหาความรักจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เพียงพอแล้วสำหรับบ่าวอย่างพวกเรานะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะฝากพี่น้องไว้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลาฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีน